คงไม่ได้ใช้หรอกครับถ้าจะใช้คงจะให้โยมแม่ซื้อมาใหม่เสียบไฟฟ้า เนาะมันถึงจะได้เนาะไหนละโยมแม่ การน้ำร้อนมันต้องใช้ อ๋อ อย่างนั้นต้องไทยบ้านนอกมาแล้วอย่างนั้นนะครับตั้ง
ใส่กับแอนด้วยเด้อ
ที่นอนเอาไหม เอาไปไว้ผ้าห่มที่นอน เผื่อใช้สึกแล้ว เผื่อไม่ได้สึกเอาไป เพราะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้พระใหม่ฟังอย่างหนึ่ง นะครับถ้าท่านไม่สึกท่านอยู่ได้พรรษาท่านจะได้สร้างบุญมหาศาล เพราะอะไรรู้ไหม พระอาจารย์ท่านบอกแล้วใช่ไหมว่า วัดเนี่ยต้องการที่อีก2 ไร่ เพื่อจะขออนุญาตเป็นวัดตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์อยู่ ถ้าได้ที่อีก2 ไร่ มีที่อยู่แล้ว6 ไร่ ถ้าได้อีก2มีที่อยู่แล้ว4 ไร่ ถ้าได้อีก2 ไร่จะเป็น6 ไร่ จะไปขอเป็นวัดได้ ตอนนี้ยังขอไม่ได้เพราะขาดที่อีก2 ไร่ นะครับถ้าท่านบวชอยู่ ท่านจะเป็นผู้นำบุญตรงนี้มาได้ นะก็ลองพิจารณาดูนะครับนอน จำวัดก็บอกถ้าเราอยู่ให้ถึงพรรษาวัดนี้ก็จะมีที่อีก2 ไร่ นะอันนั้นเนาะเราจะมาช่วยกันเองหรอกตรงนั้นน่ะขอให้ท่านอยู่แค่นั้นเองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต นะ
ถือว่าเป็นบุญมหาศาลนะเนาะ
มันเป็นบุญยิ่งใหญ่มหาศาลมากนะครับ
พี่ไปไหนเนี่ย
เราจะเป่าหูท่านไปเรื่อยๆนี่แหละนะ
พี่ พี่
ให้ท่านฟังไว้
พี่จะเดินไปไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
ท่านฟังไว้เถอะว่าปีนี้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าท่านอยู่ที่นี่ ลุงพลก็จะจัดกฐินมา ถ้าท่านอยู่ที่นี่เพราะว่านึกอะไรไม่ออกนึกถึงลุงพลไว้ก่อนนะครับลุงพลช่วยได้ นะถ้าท่านบวชอยู่ให้ครบพรรษา กฐินมาแน่วัดป่าห้วยบง นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่เจยบอกคิดแค่นี้นะ
เออ
ก็เมื่อเช้าพระอาจารย์ท่านบอกแล้วผมเลยคำนวณออกมาได้นะครับ ที่2 ไร่ก็คือ800 ตารางวา ตอนนี้เขาขาย ให้ไร่ละ 60,000 บาท นะครับผมเลยคำนวณได้ ตกตารางวาละ150 บาท เราเผื่อไว้เป็นค่าโอนค่าโน่นค่านี่ เราจะขายตารางวาละ199 บาทเอาเงินเข้าวัดเป็นไปได้ไหมครับ ใครจะจองไว้นะใครจะจองไว้ได้นะตอนนี้ที่ตารางวาละ199 บาทหาไม่ได้อีกแล้ว นะครับซื้อไว้เผื่อในภายภาคหน้านะครับตายแล้วเกิดใหม่จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง นะมันจะได้ไม่ยากทีนี้เพราะเรามีทำบุญไว้แล้ว นะครับใครซื้อเยอะได้เยอะนะซื้อน้อยได้น้อย
เออ
นะครับอยากเป็นเศรษฐีในอนาคตซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละ 199 บาทเท่านั้น
สา
เอาแม่ดาจองก่อนไหม จอง
199นะ
199
จองเลยหนึ่งเลย
แต่ยังไม่ให้นะยังไม่ตัดสินใจให้นะให้จองไว้เฉยๆ
เออ
อยากจะซื้อตอนนี้ก็ยังซื้อไม่ได้แต่ให้จองไว้คิดไว้ในใจว่าถ้าเขาเปิดให้ซื้อเมื่อไหร่ เราจะเอา1ตารางวา มีแค่800ตารางวาเท่านั้น อย่าไปซื้อ800ตารางวาทีเดียวไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาจะไม่ได้ซื้อ
ใช่ใช่
นะ
ทำบุญร่วมกัน
อันนี้นะ จองด้วย
เออจองด้วยจองด้วย
มีคนจองด้วยอีกแล้วนะครับเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ตารางวาละ199 บาท นะครับแถมให้อีก1 บาทเป็น200เอาไหม
ได้
เอา
เอา
นะครับผมก็บอกว่าเป็นไปได้เนาะแล้วอีกไม่นานจะเป็นชื่อวัดห้วยบงเต็มๆไม่ต้องมีสำนักสงฆ์ละเป็นวัดห้วยบงได้ตราตั้งเป็นวัดนะครับต่อไปเราจะได้สร้างโบสถ์ได้ใช่ไหมครับ เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาจัดการเองท่านบอกว่าเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวผมจะมาจัดการ นะครับ ครับเดี๋ยวพระอาจารย์มาเก็บเองตอนนี้มาด้วยไม่ได้แล้วนะครับ นะพูดแล้วจำไว้นะครับใครพูดแล้วจำไว้นะครับ1ตารางวานะครับมีแค่นี้แหละครับพูดไปตั้งนานได้แค่2ตารางวา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาโอ้เอากี่ตารางวา1ตารางวาได้3 ตารางวาแล้วนะ
เอาด้วย เอาด้วยเอาด้วยค่ะเอาด้วย
4ตารางวา
เอาด้วย
เท่ากันนั่นแหละ
เฟิร์นฟาง
ฮะ อันนู้นต้องเยอะหน่อยเพราะว่าเงินเยอะไม่ได้เลยนั่นแหละ
เฟิร์นฟางด้วยค่ะ
เฟิร์นฟางเขาได้1ตารางวา 1
ใช่ค่ะ
สาม
2 5 6
เป็น
เท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้เป็น10เลยเนาะ
เออ
เฮ้ยเท่าไหร่ก็ได้เป็น10ตารางวาเห็นไหมนนท์นะ
เอ
โอ้
ก็เป็น6 เป็น7
้ย
อันนี
ก็เป็น8เป็น9เป็น10นะ
้ สมมุติจองไว้เป็นแค่สมมุตินะยังไม่ได้จริงๆสมมุติก็ใกล้จะหมดแล้วแหละดูท่าทาง
สมมุติสมมุติ แค่สมมุติเกิดกุศลแล้ว
ถ้าเอาจริงๆคงวันเดียวคงหมดนะ
ใช่ใช่
จริงๆวันเดียวหมดนะครับ800 ตารางวาเท่านั้น
ไม่ เราเอาด้วยเราจะจองจริงๆเออ
ก็จริงนี่ก็เอา นะครับเอาเท่าไหร่ดีนะเจยเอา10ตารางวา
ใช่แค่2,000เนาะ10
เออ
ให้ 2,000 เลย
เออ
ติ๊บอีกติ๊บอีกนะติ๊บเข้าวัด
เออเออ เออ
ของนาเดียด้วยนะ
นาเดียอีกโอ้โหไม่ยอมกันแล้ว
แล้วนี่ด้วยโอ้โห ไม่ยอมไม่ยอม
ใครอีกล่ะลูกเขยลูกสาวไหนไม่มีอีกเหรอ
เออเอา เดี๋ยวอาปาก
วิวเต๋อ
เออ เออต้องให้หมดเลยให้หมดเลย
เอาสาปานว่าไง4
เออ
เห็นไหม 4ตารางวา
อย่าชี้อย่าชี้
เอาปุ๊
เออปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊สามอย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้
3 โอ้โห ยาชิ
10 10
สี่
4ใกล้จะหมดแล้วดูแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เออใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เอาลุงพัน เท่าไหร่ครับ199
โอ้
เอา5โอ้ เห็นไหม5แล้ว จะเหลือให้คน บ้านสรศรีหรือเปล่าเนาะนะมันจะหมดก่อนนะนี่ เอาไหมครับเอาค่ะโอ้ เอานะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไว้นะตอนนี้สมมุติเฉยๆนะไม่ได้เอาจริงนะนี่แค่สมมุตินะครับดูแล้ว วันเดียวหมด
ถ้ามีคนจองเยอะเราก็ซื้อเพิ่มก็มีอีก
นะ
เออ
ใช่ไหม ถ้ามีคนจองเยอะ2 ไร่ไม่พอแล้วจะเอา3 ไร่4 ไร่หมดไปโน่นแล้วทีนี้ ความคิดดี เกิดท่าฉันใดขอให้ได้ขึ้นสวรรค์นะอย่างนี้นะครับความคิดดีๆในความคิดบวกๆนะครับสาธุ
สา ธุ
นะครับ เห็นไหมครับพระเข่งขนาดไหนถือบทพิธีมาด้วยนะครับจะต้องท่องหนังสือให้ได้ว่างั้น นะ
มีความตั้งใจมีความตั้งใจ
เหมือนเจ้าว่าแล้ว
มาวันแรกได้เป็น เจ้า
เจ้าว่า
มาวันแรกก็ได้เป็นหัวหน้าแล้วคิดดูกันแล้วกันถ้าอยู่ได้พรรษานึงจะได้เป็นอะไร
เออ
เมื่อสักครู่นี้ดูอยู่นะ
แค่ได้ฟังเสียงก็ขนลุกแล้ว
เห็นฉายาเลยนะครับลุง อ้าว
เวลาสวดเนาะ
นึกว่าจันทสาโล
เวลา
จิตตะคุโน
รู้สึกว่าเราจะนั่งไกลมากเลยแล้วเนี่ย
ผม พรุ่งนี้
น้องกัดข่อย
เนาะเวลาเราได้ยินนะครับไปที่ไหนเขาบอกบุญนะครับพวกเราสายบุญเราก็ดีใจ นะครับว่าเรามีบุญต่ออีกแล้วนะครับเขาบอกว่า ได้พระใหม่ได้ทอดกฐินได้